สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาชม นะครับ นกครับท่านผู้ชมครับ เขาทำรังอยู่ที่ต้นไม้เล็กๆครับ แล้วก็หลายรังซะทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นนกกระจาบสีทอง นะครับ ซึ่งก็มีการปกครอง นะมีหัวหน้ามี แม่บ้านพ่อบ้าน นะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่ในการปกป้อง เขตแดนของตัวเองนะครับ มีนก กระจาบสีทองมาจากที่อื่น มาในพื้นที่นะครับ ก็ต้องมีการต่อสู้กัน ขับไล่ผู้ บุกรุกออกไปยัง ที่อื่นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็น สังคมนกๆครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเขาเองก็มีความรักในท้อง ที่นะครับในถิ่นฐานบ้านช่องของเขาเองก็คือรังนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมนี่ก็น่าจะเป็น หัวหน้าครอบครัวครับ นะครับ อ่า นี่ก็บรรดา รังของเขาครับท่านผู้ชมครับ อ่า ก็ก็อยู่กันแบบนี้นะครับมีน้ำมีท่าอุดมสมบูรณ์ นะครับแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ ครับทางช่องของเราก็ ขอนำเสนอ นะครับ ภาพรังนกกระจาบสีทอง นะครับ อืมแถวๆนี้ก็อยู่แถวๆศาลาดินโฮมสเตย์ครับนะ อยู่ในพื้นที่ อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ